ขึ้นเกมมาครับเชียงราย เปิดยาวขึ้นมาข้างหน้าเอาหลุดเลยครับได้เดี่ยวด้วยตัวจับแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหประตูเร็วมากครับวันนี้ราฟาเอลโคเอลโยได้ประตูแล้วครับเชียงรายด้วยครั้งครับ
บอลยาวตัดข้ามแนวรับแล้ววิ่งสวนขึ้นไปเนี่ยทะลุขึ้นมาโดยที่ไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้แล้วเลือกเล่นเสาแรกนะครับเฉียบขาดจริงๆ เซตเสาแล้วก็เข้าไปตรงตะข่ายเลย
คือเร็วกว่าทางด้านนพรัตน์สกุลออสชัดเจนนะครับแล้วก็ลูกนี้ยิงเบียดเสาเข้าไป วันเดอร์มาคนเดียวทางซ้ายครับข้างหน้ามีศิวกรอีกคนหนึ่งจ่ายทะลุช่องมาแล้วก็ติ้มเรียบร้อยเลยครับ 2-0 โอ้โห ว่าฟิลิปเป้ครับคราวนี้
และพอโอกาสมาถึงเชียงรายอีกรอบหนึ่งก็คมสุดๆเลยครับโอ้โหจังหวะสอดมาจิ้มลูกนี้ของ ทาง ฝั่งเฟลิเป้เวเซโดนะครับ
โอ้โหลูกนี้
โอ้มาเนียนจริงๆครับทีเดียวครับโอ้โห
มีเวลาแค่ 45 นาทีแต่ว่าต้องการถึง 2 ลูกนะครับเพื่อที่จะ มีลุ้นตีเสมออ้าวจังหวะนี้ อ้าวผู้ตัดสินให้จุดโทษครับโอ้โหเสียเหลี่ยมครับ
จังหวะง้างจะรอตวัดเล่นลูกนี้ของทางธิติพันธ์ครับแล้วกลายเป็นมิชิตากะพรวดพลาดเข้าไปชนเองนะครับไปชนจริงๆ
วันเดอร์ ขยับเข้าไปแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ3-0ก็แบ่งไปคนละประตูนะครับ3คนนี้เลยครับ
บอลตกมาเป็นจังหวะของธิติพันธ์จะเล่นอยู่แล้วนะครับ ไปชนในจังหวะที่ธิติพันธ์กำลังจะยิงยัดกลับเข้าไปก็เลยเสียจุดโทษเร็วตั้งแต่นาทีแรกของครึ่งหลังครับแล้วเป็นนาที 47 นะครับ
สปอร์เบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคง ผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ